คุณผู้ชมคะลมหนาวกำลังจะมาเยือนแล้วนะคะ หลายคนก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ เพราะว่านานทีปีครั้งนะคะ แต่ว่าหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องผิวนะคะ ซึ่งปัญหาผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผิวแห้งแตกลายนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่ากังวลนะคะ ก็คือโรคผื่นผิวหนังอักเสบบริเวณผิวมันนั่นเองนะคะ วันนี้วุ้นเลยมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลเวชธานีเพื่อมาแนะนำคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ช่วงร้อยแปดสุขภาพ สามสิบเจ็ด องศา
และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับแพทย์หญิงภาวดีลีลเศรษฐพรนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมคุณหมอหน้าใสและสวยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ต้องถามนิดนึงค่ะหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือผิวแห้งนั่นเองนะคะ แต่ส่วนผิวมันนี่จริงๆก็ไม่น่าจะเกิดปัญหานะคะ จริงๆมีปัญหาไหมคะ
มีปัญหาได้ค่ะ เพราะว่าในคนที่ผิวแห้งหรือผิวมันเนี่ยคือส่วนใหญ่เรามักจะวัดเอาจากลักษณะของผิวที่ที่ใบหน้านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต่อมไขมันที่ผลิตไอ้ตัวตัวน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ที่ผิวหน้ากับที่ตัวนี่มันคนละคนละเรื่องกัน
อ๋อค่ะ
คนละส่วนกันค่ะเพราะฉะนั้นในคนที่ผิวมันหน้ามันแต่ว่าตัวแห้งก็ได้ค่ะ
อืมก็มีปัญหา อืมก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หลายคนก็กังวลเรื่องผิวนะคะ แล้วก็มีคนกังวลเรื่องอาการผิวหนังอักเสบด้วย ถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่าอาการแบบนี้นี่มีสาเหตุมาจากอะไรคะ
เออในช่วงหน้าหนาวที่เราพบได้บ่อยๆเนี่ยนะคะ ผิวหนังอักเสบเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ผิวแห้งนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ผิวมันหรือว่าผิวแห้งก็ตาม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเกิดอาการผิวแห้งจนกระทั่งเกิดเป็นผิวหนังอักเสบเนี่ย
อืม
ได้ ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นอยู่กับการดูแล อาจจะดูแลไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นในอากาศที่หนาวขึ้นเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบแต่แรกว่า ผิวเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะแห้งลงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
รวมกับการอาบน้ำอุ่น เพราะฉะนั้นพวกนี้นี่ถ้าในคนที่ผิวที่ค่อนข้างจะจะแห้งอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเกิดเป็นผิวแห้งมากจนกระทั่งเกิดการอักเสบเกิดเป็นแตกเป็นขุยเป็นคันได้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดอาการแล้วนะคะเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ในในแง่ของถ้าถ้าสมมติว่าเป็นขึ้นมาแล้วก็คงต้องรักษานะคะแต่ว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยคงคงต้องย้อนกลับไปที่ตัวเองค่ะเรื่องของการดูแลว่าได้ทำเต็มที่หรือยังปฏิบัติตัวถูกต้องไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นลักษณะเป็นผื่นแดงตรงไหนที่คันมากหรือว่าแสบหรือว่า
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีอาการเป็นผื่นเป็นอะไรก็คงต้องมาพบแพทย์แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องมาปรึกษาแพทย์เลยค่ะแต่ว่าอาการแบบนี้นี่สามารถรักษาให้หายขาดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะได้ค่ะพวกนี้มันเป็นตามฤดูกาลนะคะเป็นตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่ออากาศเปลี่ยนไปทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยากให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับวิธีการดูแลผิวของตัวเองในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ
ค่ะเออในช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ผิวแห้งหรือผิวมันก็ตามอาจจะเกิดปัญหาในแง่ของของเอ่อผิวกายเนี่ยมันแห้งลง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพอผิวแห้งลงเนี่ยบางครั้งอาจจะเกิดเป็นขุยหรือว่าเอ่อเกิดเป็นผิวหนังอักเสบ
อืม
เกิดอาการคันได้นะคะก็ในแง่ของการดูแลเนี่ยเริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือต้องเลือกตั้งแต่สบู่ที่ใช้อาบน้ำนะคะเลือกสบู่ที่มันอ่อนๆหลีกเลี่ยงการใช้พวกสบู่ยาซึ่งจะทำให้ผิวนี่ยิ่งแห้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
มากขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือน้ำที่ใช้ในการอาบ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอากาศมันเย็นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่จะอาบน้ำอุ่น
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็อย่าให้มันอุ่นจนเกินไป
ค่ะ
อย่าให้มันร้อนเกินไป เพราะว่ามันจะยิ่งไปชำระล้างไขมันใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็รีบๆอาบรีบๆเสร็จนะคะ
ค่ะ ทำให้ผิวแห้งขึ้นอืม ค่ะ
แล้วหลังอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย คือผิวเนี่ยจะเปิด
อืม
เปิดที่จะรับตัวครีมบำรุงผิวครีมที่ให้ความชุ่มชื้นก็ทาเข้าไป
ค่ะ อ๋อ อ๋อทาหลังจากอาบน้ำทันที
หลังจากอาบน้ำเสร็จทันทีอาจจะซับตัวพอหมาดๆแล้วก็ทาโลชั่น
อ๋อไม่ต้องให้แห้งทันที
ไม่ต้องให้แห้งเพราะว่าเวลาที่เราทาครีมเนี่ยพวกนี้มันจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ทาได้ง่าย
ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะนอกจากจะทำให้เราผิวแห้งแล้วนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เราเป็นโรคผิวหนังอักเสบได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเราหมั่นเอาใจใส่นะคะดูแลให้ถูกวิธีก็สามารถหลีกเลี่ยงโรคนี้ได้นะคะแต่ถ้าเริ่มมีอาการแล้วก็ควรจะรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อได้รับคำแนะนำอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแพทย์หญิงภาวดีลีลาเศรษฐพรนะคะแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังที่มาให้คำแนะนำกับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี มาตรฐาน เจ ซี ไอ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์